อากาศร้อนแบบนี้ดื่มน้ำหรือยังครับ มาเติมความสดชื่นด้วยน้ำดื่มสิงห์ที่ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter แค่ดื่มดูก็รู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับในทุกๆปีของเดือนธันวา ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมต้องจำได้นะครับประเทศไทยมีวันสำคัญเรียกว่า วันพ่อของแผ่นดินนะครับซึ่งแน่นอนนะครับ เมื่อพูดถึงพ่อแล้ว สังคมไทยนะครับเมื่อเริ่มจากครอบครัวเนี่ยเสาหลักของครอบครัว มีทั้งคุณพ่อและคุณแม่เขาเรียกว่าเป็นเสาหลักที่มีความสำคัญ นั้นถ้าเสาหลักแข็งแรงนะครับครอบครัวแข็งแรงสังคมแข็งแรงประเทศชาติก็แข็งแรงโชคดีนะครับว่าประเทศไทยเนี่ย มีพ่อของแผ่นดินเป็นตัวอย่างวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็สนทนาในเรื่องของครบรอบของปีคือวันพ่อแห่งชาติวันนี้ประเด็นที่เราจะสนทนานะครับเรื่องของวันพ่อแห่งชาติแขกรับเชิญได้แก่ท่านพลเอกจรัล กุลวณิชนะครับ ซึ่งปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งนายกสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษาแล้วก็คัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาติสวัสดีครับ
สวัสดีครับสุรชัยครับ
ครับ ครับ พอพูดถึงพ่อตัวอย่าง หรือว่า พ่อของแผ่นดินผมเชื่อว่าน่าจะมีประเทศไทยประเทศเดียวใช่ไหมครับ ที่มีวันสัญลักษณ์สำคัญ
เท่าที่ทราบข่าวและในโลกนี้มีประเทศไทยเท่านั้น
ครับ ครับ โอ้ครับ
ด้วยเหตุอะไรด้วยเหตุว่าเรามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นพ่อแห่งชาติ
ครับ ครับครับ พ่อแห่งชาติ
ครับ
อืม
เราสรรเสริญยกย่องท่านมาตั้งแต่ปี 2523
อ๋อ
ตอนนั้นนี่พระชนมพรรษาแค่ 53 พรรษา
อ๋อหมายความว่าสมาคมก็เริ่มพร้อมกับวันที่
ครับเมื่อท่านพระชนมพรรษาได้
ครับ
53เนี่ยพระราชโอรสพระราชธิดาสำเร็จการศึกษาหมดแล้วครับแล้วก็เราจะเห็นได้ว่า
ครับครับ อ๋อหมดแล้วครับ ครับ
ครอบครัวของพระองค์ท่านเนี่ยทำงานในสังคมมาตลอด
ครับ อืม
ไม่มีใครที่ทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้มากเราก็เลยยกย่อง
ครับ ครับ
พระองค์ท่านให้เป็น
ครับ
พ่อแห่งชาติ
ครับ
มีคนเดียว
ครับ
มีองค์เดียว
ครับ
ในโลกนี้
ครับก็วันนี้ก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าวันนี้เนี่ย ครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยก็น่าจะมีพ่อที่เป็นตัวอย่าง
ครับ
นั้นบทบาทของสมาคมก็เริ่มขึ้นเป็นที่ไปที่มายาวนานยังไงบ้างครับ
ครับ อย่างที่ผมกราบเรียนนะครับสมาคมนี้ตั้งเมื่อปี
ครับ ครับ
2513 แล้วก็ต่อมาในปี 2523 มา 10 ปี
อ๋อครับ
เราก็จึงได้เชิดชูเทิดทูนพระองค์ท่านให้เป็นพ่อแห่งชาติขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ทำมาปีนี้เป็นปีที่
โอ้ยาวนาน <chuckles>
ยาวนานแล้วครับ เราก็คิดว่าในประเทศไทยเนี่ยมีประชากร
ครับ
66 ล้าน
ครับ
มีผู้ชายราวๆ35 ล้าน
อืมๆ
เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วประมาณสัก
ครับ
15 ล้าน
ครับครับ
นะครับที่เหลือก็ยังเป็นเด็กยังไม่มีครอบครัวไงนะครับ
ครับครับ
ใน 15 ล้านนี้ต้องมีคนดี
อืมๆ
ต้องมีคนดีก็จะให้เป็นพ่อที่ดี
ครับครับ ครับ
จะเป็นพ่อดีเด่นพ่ออะไรผลที่สุดก็บอกเป็นพ่อตัวอย่างแห่งชาติกันแล้ว
เป็นพ่อตัวอย่าง
ครับก็เราก็คัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาติทุกๆปี
ครับ ครับ ครับ
นะครับโดยคัดเลือกมาทั่วพระราชอาณาจักร
อ๋อมันมีทุกจังหวัดเลย
ทุกจังหวัดครับจังหวัดละ2ท่าน
ครับ จังหวัดละ2ท่าน
ครับอันนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านเมตตาให้ผู้ราชการจังหวัดช่วยคัดเลือกมาให้เรา
อ๋อครับ ครับครับ
กรุงเทพมหานคร อำเภอละ1ท่าน
อ๋อเรียกว่าเขตละ1
เขตละ เขตละ1ท่านครับ
ครับครับ
น่าเสียดายที่ในปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางอำเภอทางเขตเนี่ยคัดเลือกให้เราไม่ได้บ้างอะไรบ้างนั่นนะครับ
<chuckles>
<laughs>
แต่ปีนี้จะปกติไหมครับ
ก็ไม่เป็นไร ปีนี้ได้คัดเลือกส่งมา20เขต
อ๋อ20เขตอืมครับ
ครับ ก็ยังดี
ครับ
ยังมีความสนใจบางคนอาจจะสนใจในเรื่องอื่น
ครับครับ
มากกว่าแต่ว่าอันเนี้ย
ครับ
มันมีความหมายลึกซึ้งอย่างที่ท่านดร.
ครับ
สุรชัยว่านะครับพ่อในครอบครัวมีคนเดียว
ครับ ครับ
แล้วก็จะเป็นผู้ที่จะคอยดูแลครอบครัวมาตลอด
ครับ ครับครับ
เหมือนอย่างที่เรามีพ่อแห่งชาติพระองค์เดียว
อืม ครับบทบาทของสมาคมเนี่ยผมเห็นชื่อนอกจากในเรื่องของการคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาติแล้ว ยังมีบทบาทในเรื่องของไอ้การอาสาสมัครช่วยการศึกษามันเกี่ยวข้องกันยังไงครับ
ครับเริ่มขึ้นมาทีเดียวเนี่ยนะครับเริ่มขึ้นมาจากท่านผู้ก่อตั้งคือคุณหญิงเนื้อทิพย์สเมรสุดเนี่ย
ครับ ครับ
กับสามีก็ช่วยกันตั้งสมาคมช่วยเหลือสังคม
อืม
ช่วยเหลือสังคมก็เท่ากับว่าระดมเพื่อนฝูงรอบๆตัวเนี่ย
ครับ
มาอาสาสมัคร
ครับ
สมัยนี้ใช้คำว่าจิตอาสา
จิตอาสา
แต่สมัย40กว่าปีก่อนนี่เรียกว่าอาสาสมัคร
อ๋อศัพท์ใหม่
คือ มาทำก็เห็นว่ามีความอาสาสมัคร
<laughs> ครับ
ต้องมีจิตอาสาถึงจะอาสาสมัครไปทำงานได้
ใช่ๆๆครับครับ
นะครับ ดังนั้นก็อาสาสมัคร
ครับ
เน้นในเรื่องอะไร
ครับ
ในเรื่องของช่วยการศึกษา
อืม
เด็กเล็กที่ขาดทุนการศึกษาเนี่ยเราก็ช่วยการศึกษา
ครับ ครับช่วยทุกปีเลย
ช่วยทุกปีครับสมัยก่อนนี้เราช่วยเด็กตั้งแต่อนุบาลขึ้นมาเลยนะครับ
ครับ อืมอืมๆครับ
แต่มาในระยะหลังจากรัฐธรรมนูญปี
ครับ
60 ออกมาอากาศ
ครับ
มาแล้วเนี่ย
ครับ
จะเห็นว่ารัฐให้การศึกษาตั้งแต่ ก่อนวัยเรียนคือ7ขวบ
ครับ
ไปจนจบ มัธยมศึกษาคืออายุ19ปี
ครับ
นะครับ ก็เราก็ไม่ช่วยละ
ก็เรียกว่ารัฐช่วยแบ่งเบาไปแล้ว <laughs>
รัฐแบ่งเบาไปแล้วเพราะงั้นก็พ่อแม่เขาต้องเลี้ยงได้
ครับครับ
เราก็ช่วยสำหรับผู้ที่จบ
อืม
ภาคการศึกษาบังคับที่รัฐให้แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ใครจะไปเรียนต่อในภาคอุดมศึกษาแต่ไม่มีทุน
ครับ
เราก็ช่วยเขาตอนนี้ให้จบ
อ๋อจะเป็นโฟกัสระดับอุดมศึกษาต่อจากภาคบังคับ
อุดมศึกษาครับจะได้มีงานทำ
อืมๆครับ
จะได้เป็นพลเมืองดีของชาติต่อไปข้างหน้า
ครับครับหมายความว่าวันที่มีการแจก ถ้วยของพ่อตัวอย่างแห่งชาติวันนั้นก็จะมีมอบทุนการศึกษา
มอบด้วยครับ
ครับ
เรามอบ ไปเช่นปวชปวสมหาวิทยาลัย
ครับ ครับ
พยาบาล
ครับ
นะครับก็อย่างเช่นปัจจุบันนี้เรามีพยาบาลก็ได้รับทุนอยู่2ท่านด้วยกัน
ครับ อ๋อ
ครับแล้วก็เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยอีกท่านหนึ่ง
ๆครับครับ
นะครับปีก่อนก็มีนักศึกษาปวส
ครับ
ท่านหนึ่งทำนองนี้นะครับ
อืมๆครับ พอพูดถึงในเรื่องของสมาคมแน่นอนว่ากิจกรรมใหญ่ประจำปีคือทุกวันพ่อแห่งชาติคือวันที่5ธันวาเนี่ยก็จะมีการมอบรางวัลให้พ่อตัวอย่างแห่งชาติ ระหว่างก่อนที่จะกิจกรรมมันใหญ่กิจกรรมเล็กๆทั่วไปของสมาคมมีวางทิศทางยังไงบ้างไหมครับ
เริ่มต้องว่างานที่เราทำนั้นเกี่ยวกับพ่อตัวอย่างนี่นะครับแล้วก็ขอความกรุณาจากปลัดกระทรวงมหาดไทย
ครับครับ ครับ ครับ
ให้ช่วยคัดเลือก
ครับ
ท่านก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดคัดเลือกมาให้จังหวัดละ2ท่าน
ครับ ครับครับ
ขอความกรุณาจากผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ครับ
ให้เขตละ1ท่าน
ครับ
นะครับก็แปลว่าเราจะต้องได้
ครับ
50คนในกรุงเทพมหานครมีคณะกรรมการส่วนกลาง
อืมๆ
นะครับคัดเลือกกันขึ้นอันนั้นก็คืองานที่ทำ
ครับ
งานที่2ท่านเห็นไหมครับดอกไม้เนี่ย
อ๋อเป็น
คือดอกพุทธรักษา
พุทธรักษา
เป็นสัญลักษณ์ของ พ่อแห่งชาติพุทธรักษา
พุทธะ
คำอธิบายผมไม่ต้องอธิบายพุทธรักษา
<laughs> มีความหมายในตัวอยู่แล้ว <laughs> ครับ
มีความหมายอยู่ในตัวเราก็ทำดอกไม้นี่ให้เป็นสัญลักษณ์เหมือนอย่างดอกมะลิ
ครับ
เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่
ครับ
ดอกป๊อปปี้เป็นของทหารผ่านศึกอย่างนี้เป็นต้นเราก็มีพุทธรักษา
ครับ ครับ พุทธรักษา
เราก็ทำขึ้นแล้วก็ที่จริงเนี่ยให้พ่อให้ลูกนำไปไหว้พ่อ
อ๋อครับ
ให้พ่อ ซื้อแจก
อืมๆครับครับ
เพื่อนพ่อด้วยกัน นะครับ ได้เงินเข้ามาก็มาจัดงานนี่แหละครับ
อ๋อเรียกว่าเป็นที่มาของ ทุนหรืองบประมาณที่จะไปสนับสนุน
นี่งานครับงานเนี่ยเราทำขึ้นมาก่อนล่วงหน้าเดือนธันวานี่เป็นหลายเดือนทำตั้งแต่เดือนมีนาเมษาแล้วก็ค่อยๆขายออกไป
อ๋อ อ๋อตั้งแต่ต้นปีเลยเริ่มมา
ทำตั้งแต่ต้นปีครับ
ครับ
นี่ครับถ้าดอกใหญ่อย่างนี้ก็ 100 บาท
ครับ อ๋อหมายความว่าทั้งเรียกว่า
ถ้าทั้งพาน
พานเลย
หนึ่งก็900 บาท
900บาท
ครับแล้วมีพานใหญ่กว่านี้
ครับ ครับ
1,200 บาทอย่างนี้เป็นต้น
อื มๆๆๆครับ
เงินก็ไม่ไปไหนแล้วครับก็ไปทำ อย่างนี้แหละครับทำกุศล
ครับ ครับแล้วช่องทางที่จะสื่อให้หน่วยงานต่างๆทราบมีช่องทาง
เราออกประชาสัมพันธ์เรื่อยแล้วเราขอความกรุณาจากกระทรวงศึกษา
อ๋อครับ
ส่งไปขาย
ครับ
จากจังหวัดต่างๆก็ส่งไปขาย
อืม
เวลานี้ท่านผู้ราชการว่าได้เมตตารับไปช่วยขายให้ทั่วพระราชอาณาจักรเราไม่มีแรงที่จะไปทุกจังหวัดนะครับท่านก็ช่วยจัดการให้
อ๋อๆครับๆ <laughs> ครับ
ดังนี้เป็นต้นก็ได้เงินเข้ามา
แล้ว ประดิษฐ์ดอกพุทธรักษานี่เป็นอาสาสมัครหรือยังไง
เดิมทีเนี่ยนะครับเขาก็ทำจำหน่ายมีแต่ทำจำหน่ายเราก็ไปติดต่อเขาบอกนี่เป็นการบุญกุศลเขาช่วยด้วยแทนที่จะคิดเราแพงๆเขาก็คิดถูกๆ
ครับ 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 อืมๆ ครับ
บอกเป็นทำกุศลด้วย
อืมๆ
นะครับก็ถือว่าทำบุญกุศลร่วมกัน อันนั้นก็เป็นงานหนึ่งคืองานทำดอกพุทธรักษาหารายได้ด้วย
ครับ ครับ
งานที่สองคือทำหนังสือที่ระลึกวันพ่อเนี่ยเราทำทุกปี
อ๋อมีหนังสือด้วย ครับครับ
ในเนี้ยจะมีทำเนียบของคุณพ่อตั้งแต่ปีแรกปี 2523 จน39
23
ท่าน
ครับ
นะครับก็มียังบัญชีจนถึงปีนี้จะได้อีก312
ครับ
ท่าน
อ๋อ
นะครับทั้งหมดแล้วเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเรามีพ่อตัวอย่างแล้ว
ๆครับ
13,000 เศษ
โอ้เยอะนะ <laughs>
เยอะครับเยอะครับก็ล่วงลับไปบ้างเจ็บป่วยอะไรไปบ้างแต่ก็ยังแข็งแรงทำงานอยู่ได้ประมาณสัก
ครับ อืม
7-8 พันท่าน
ครับครับ
นะครับก็
ครับ
เป็นเรื่องที่เราภูมิใจ
ครับ
ว่ามีตัวแทน ว่าพ่อตัวอย่างแห่งชาติทั่วพระราชอาณาจักร
ครับ ครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงน่ากังวลคือวันนี้เนี่ยสังคมเนี่ยพอมีพัฒนาการที่เติบโตเนี่ย อีกบางมุมก็อาจจะเป็นความอ่อนแอของครอบครัวอย่างน้อยโครงการนี้ก็น่าจะสร้างสัญลักษณ์ของ รูปแบบของพ่อที่ดีให้สังคมได้รับทราบได้นะครับ
ครับเป็นสองมุมครับดร.สุรชัยมุมหนึ่งก็คือ
ครับ
ลูก ต้องสำนึกถึงมุคุณพ่อแม่
อืมๆ
ในขณะเดียวกันพ่อแม่ก็ต้องมีเมตตากรุณา
ครับครับ
ต่อลูกที่จะเลี้ยงลูกอุปถัมภ์เด็กออกมาแบเบาะเนี่ย
ครับ
จะกินยังไงล่ะ
อืม
แม่ก็ต้องช่วยพ่อก็ต้องช่วย
ครับ
อบรมไปเติบโตก็อบรมกันจนกระทั่งเติบโตเป็นใหญ่เขาก็กลับมาเป็นพลังของชาติ
ครับครับ อืมๆ
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการทำมากก็คือ ให้พ่อนึกถึงลูกเขาไว้เป็นตัวอย่างที่ดีลูก
ครับครับ ครับ
ให้ลูกเนี่ยกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่เขาไว้
ครับ อืมๆ
ให้ได้เป็นพลังเสริมกัน
ครับ
นะครับอันนั้นคือวัตถุประสงค์หลักทีเดียว
ครับครับ
นะครับที่ท่านว่าเดี๋ยวนี้สังคมมันเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ยาเสพติดก็มีมากถ้าพ่อแม่ไม่ช่วยกันกำกับ
โอ้เยอะ อืม
นะครับไม่ช่วยกันให้คำแนะนำที่ถูกต้องลูกก็จะไป
ครับ ครับ
นะครับเช่นเดียวกันถ้าเผื่อลูกไม่รู้จักบุญคุณของพ่อแม่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ก็จะไปในทางที่ไม่ดี
อืม ครับ ครับ ครับครับท่านนายกพอมีแนวทางที่จะเป็นแนวทางชีวิตของให้พ่อปัจจุบันของหลายๆครอบครัวซึ่งวันนี้ก็อาจจะภาวะสิ่งแวดล้อมอาจจะทำให้เขาเนี่ยอ่อนแอขึ้นพอมีแนวทางในการประคองชีวิตเพื่อที่จะก้าวไปสู่การเป็นพ่อตัวอย่างในอนาคตบ้างไหมครับ
ครับไม่ยาก
ครับ
ไม่ยากหนึ่งตั้งมั่นอยู่ในความดีความดีที่ว่านี่ถ้าเผื่อเป็นศาสนาพุทธก็ถือศีลห้าไว้
ครับ อ๋อครับครับ
นะครับอย่าดื่มเหล้าเมาสุราเมามาอย่าเที่ยวลักขโมยข้าวของไม่พูดเท็จ
ครับ
ต่างๆเหล่านี้ศีล
ครับ
เรารู้จักกันดีแล้วนำมาปฏิบัติให้ได้
อืม อืมๆ
ข้อที่หนึ่งแล้วเป็นตัวอย่างให้ลูก
ครับครับ
นะครับก็ข้อสำคัญก็คือต้องสอนให้ลูกเนี่ยทำแต่สิ่งที่ดีที่งาม
อืม อืมๆ
สิ่งที่ เขาให้เขาไปเรียนหนังสือนะลูกนะไม่ใช่อย่าว่า
<laughs>
หนีไป เสพยาเสพติดอะไรเงี้ยมันไม่ได้ก็ต้องสอนเขาต้องอบรม
เออ <chuckles> ครับ ครับ
พ่อเป็นเสาหลักของบ้าน
ครับ
เคียงคู่กับแม่
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะอบรมลูกให้เติบโตขึ้นเป็นคนที่ดี
ครับครับ
ข้อที่สองที่ผมกราบเรียนว่าพ่อต้องเป็นตัวอย่างพ่อเขาอย่าติดการพนัน
อืมๆเรียก
อย่าดื่มเหล้า อย่า
อบายมุข
อุบายมุขทั้งปวงเนี่ยพ่ออย่าทำให้เห็น
ครับ
นะครับเพราะงั้นก็ต้องสอนลูกเขาในเรื่องเหล่านี้
ครับ ครับเรียกว่าปัจจุบันเนี่ยสิ่งล่อใจมีเยอะมาก
เนี่ยก็ มากครับ แล้วก็อย่างที่เราไม่รู้สึกตัวเนี่ย
<laughs> ครับ
ฝรั่งก็บอกเราบอกโอ้ credit card
อ๋อ
เป็นเรื่องดีแต่นั่นคือการเป็นหนี้
ใช้เงินล่วงหน้า
ถ้าเผื่อใช้ไม่มีสติ
<chuckles> ครับ
credit card อันหนึ่งบอกให้เซ็นได้เท่านี้
อาๆ
แต่ว่ามี5ใบก็เซ็นเป็นหนี้เขาทุกใบ
โอ้โฮ
<laughs> นี่ไม่ได้เพราะต้องมีสติว่าตัวมีรายได้เท่าไหร่อย่าให้เซ็นเกิน
ครับ อืมๆๆ
เป็นเรื่องที่ดีที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องพกเงินติดตัวกระเป๋า
ครับ
แต่ว่าอย่าได้อย่างที่ผมกราบเรียนยกตัวอย่างเนี่ย
ครับครับ
มี5ใบเซ็นเกินหมดทุกใบมันก็เป็นหนี้
<chuckles> ครับ
ซึ่งพ่อแม่เนี่ยควรจะต้องสอนลูกว่า
อืม
อย่าเป็นหนี้เป็นสิน
ครับ
ก็มีช่องทางที่จะเกิดคดโกงทำทุจริต
ครับ
ชั่วร้ายต่างๆอีกมากมาย
ครับ ครับก็เรียกว่าวันนี้อย่างน้อยสังคมไทยก็ยังมีเรียกว่ามันมีตัวอย่างที่ดีให้แต่ถ้าไปดูในสังคมต่างประเทศเราค่อนข้างจะโชคดีมากกว่านะครับ
ครับ โอ้เรา ประเทศไทยมีอารยธรรมที่ประเสริฐ
ครับ
มากกว่าชาติอื่นผมใช้คำว่าประเสริฐมากกว่าชาติอื่น
ครับ ครับ
คือการโอบอ้อมอารี
ครับ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ครับ
เมตตากรุณา
ครับ
กตัญญูกตเวที
ครับ
อันเนี้ยถามว่าชาติอื่นๆเขามีเหมือนเราไหมคำตอบคือ
อืม
สงสัยอยู่ เขาอาจจะมีแต่ว่าสงสัยอยู่ว่าจะมีมันความเกรงใจเงี้ยจะมีไหม
<laughs> อ๋อครับ
ไม่มีนะครับเราเนี่ย แต่เราก็ต้องใช้ให้ถูกทาง
ครับครับ
ไม่ใช่ว่าเกรงใจในเรื่องที่ชั่วร้ายก็ไม่ได้ต้องเกรงใจในเรื่องที่ดีงาม
อืมอืม ครับครับแล้วในวันงานเนี่ยหมายความว่าในทุกๆวันที่5ของปีก็จะมีการมอบรางวัลเนี่ยมีกิจกรรมอะไร นอกเหนือจากการมอบรางวัลไหมครับ
ครับ เราทำมาแล้วเป็นปีที่3ปีที่ 4นะครับคือเราแยก
ครับ ครับ
ออกเป็น2วันคือการวันที่ 4 2วันครับ
อ๋ออ๋อ2วันด้วย ครับ
วันที่4ธันวาคมนี้เป็นวันที่เราจะไปบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศล
อ๋อครับ
นะครับมีทานการทำสดับปกรณ์ถวาย
ครับ
ปีนี้ทำที่วัดบวรนิเวศที่ศาลา100
อืมๆๆครับ
ปีนะครับ เวลา 10 นาฬิกา
ของวันที่4 ธันวาเวลา 10 ธันวา
ของวันที่ 4 ธันวาครับก็ไปทำบุญถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พระบิดาแห่งชาติ
ครับ ครับ
แล้วก็ให้คณะกรรมการและประชาชนจะไปก็เชิญกราบเรียนเชิญศาลา100
อื มๆๆ
ปีวัดบวรนิเวศ
ศาลา100ปีครับ
วัดบวรนิเวศ
ครับ
แต่งกายสุภาพนะครับเพราะเราทำบุญให้พระมหากษัตริย์ผู้ประเสริฐ
ครับ ครับ ครับครับ
ทางด้านวันที่
ครับ
4วันที่5ก็เป็นวันที่เราได้ กราบบังคมกราบถวายบังคมทูลกันไปขอ
อืม
ผู้แทนพระองค์มาเป็นประธานในการพระราชทานเกียรติบัตร
ครับครับ ครับ
ให้แก่พ่อแห่งชาติ
ครับ ครับ
ในปีนี้เนี่ยได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุข
อ๋อครับ
มาเป็นผู้แทนพระองค์
ครับครับ
เป็น ผู้แทนพระองค์
ครับ
ที่ทรงเมตตาให้รางวัลเราถือว่าเป็น เรื่องสำคัญที่สุด
ครับ
ของสมาคม
ครับ
ของพวกเราด้วยเพราะว่านั่นคือแทนพระองค์มา
ครับ ครับ
ให้เกียรติบัตรกับพ่อ
อืม
และความสำคัญที่พ่อตัวอย่างแห่งชาติจะได้รับ
ครับ
เกียรติบัตร
ครับ
เป็นเรื่องมงคลอย่างยิ่ง
ครับ เพราะคนไทยผู้ชายโดยเฉพาะผู้ชาย30กว่าล้านคนเนี่ยต่อปีแค่300กว่าคนนี่ก็ <laughs> ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ <laughs>
มาก ยาก ยากมาก
ครับครับ แล้วก่อนที่จะมอบเกียรติบัตรเนี่ยไม่ทราบว่า จะมีกิจกรรมเรื่องของมอบทุนการศึกษาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ กิจกรรมในวันนั้นนะครับก็คือ
ครับ
พอเริ่มเปิดงานนี่เราก็จะมีการถวายบังคมพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ครับ ครับครับ
9 แล้วก็ถวายบังคมรัชกาลที่ 10 เพราะก็ถือว่าพระองค์ท่านเป็นพ่อเหมือนกัน
อืมๆ ครับครับ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการ เราได้เชิญท่านอาจารย์จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ มาเขียนบทอเสรวาท
อ๋อครับ
กล่าวถวายบังคมต่อที่ประชุมซึ่งมีคนตั้งเกือบ พันคนเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ให้ได้รับฟัง แล้วก็มีการแจกทุนการศึกษาทุนการศึกษาเนี่ยเมื่อกี้นี้กล่าวเรียนว่าให้เฉพาะนักเรียนไม่ใช่นะครับเราให้กับครู
อืม
ที่ขัดสน
อ๋อครูด้วย
ครูที่ขัดสนในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับมีครูที่ไปสอนเนี่ย
อืมๆๆครับ
ครูจ้างเนี่ย
อืมๆ
แต่ว่าขัดสนมากบางทีได้เงินเดือนเดือนไม่กี่สตางค์เนี่ย
ครับครับ
เราก็เอาเงินไปให้เขา
ครับ
ปีหนึ่งเราให้เขาถึง 40,000 บาทเพื่อให้เขาดำรงชีวิตอยู่อย่างเป็นครูที่มีเกียรติได้
อืมๆครับ เมื่อก่อนไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีทำมาได้3 ปีแล้วครับ
อ๋อๆเพราะว่า พอพูดถึงครูครูก็เป็นเหมือนกับเป็นพ่อกับแม่ที่สอง
เหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเผื่อเขาขัดสนเนี่ยเขาจะมีเวลามาสอนลูกหลานได้ดีหรือ
อืมๆครับ อืม
ก็ให้เขาสบายใจ
เรียกว่า
แต่ก็แน่ละสมาคมเราเป็นสมาคมเล็กเราจะไปแจกทั่วประเทศคงทำไม่ได้ก็ค่อยๆสนับสนุนไปเท่าที่เราทำได้
<laughs> ครับ ครับสำคัญคือ ดอกพุทธรักษาเนี่ย
ต้องช่วยกันให้ถ้าไปช่วยกันอุดหนุน
ครับเพราะอาศัยทุนจากดอกพุทธรักษาอย่างเดียวคงไม่พอมีช่องทางอย่างอื่น
นี่แหละครับ ก็แต่ท่านผู้ที่เมื่อกี้ที่ผมกล่าวถึงหนังสือวันพ่อแห่งชาติ
ครับครับครับ
มีคนช่วยเหลือ
ครับ
นะครับมาช่วยว่าช่วยพิมพ์หนังสือ
ครับ
อย่างนั้นอย่างนี้นี่แหละครับ
ครับครับ
บางคนให้มาตั้ง10,000
อ๋อ
บางคนให้มาตั้งหมื่นกว่าอะไรทำนองนี้นะครับ
ครับครับครับ
นอกจากนั้นแล้วก็มีผู้เมตตาว่านี่จัดงานนี่คนมากิน มาในงานตั้งเกือบพันคนเนี่ยเอาละเลี้ยงเขา
อ๋อมีโรงทานให้ด้วย
มีโรงทานให้ด้วยเขาก็บอกอ้าวฉันช่วยหมูสะเต๊ะหนึ่งหาบ ฉันช่วยข้าวมันไก่อะไรทำนองนี้นะครับมาก็มีผู้ช่วยอุดหนุนเราเนี่ยมาก
อ๋อๆ ครับ ครับครับ อืมๆ
ปีนี้มีผู้ช่วยอุดหนุนทั้งทำหนังสือทั้งทำนี้200 กว่าราย
โอ้โฮ
นะครับก็เนี่ยครับก็คือที่สมาคมสามารถดำรงอยู่ได้ครับเพราะอย่างนี้นะครับเพราะว่า
ครับ ครับเรียกครับ
ความเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ครับเรียกว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความดีความสวยงามของในวันนั้น
ครับ
ครับอย่างนั้นใคร ที่อยากจะประสงค์ที่จะเป็นฐานกำลังที่จะให้สมาคมได้กิจกรรมดีๆต่อไปก็สามารถบริจาคได้
ยินดีเลยครับ
ครับครับ
ฮะแต่ก็ถือว่าเป็นกุศล
ครับ
ในปีนี้นี่นะครับนอกจากเราทำกิจกรรมนะมีกิจกรรมพิเศษซึ่งเราทำมา 2-3 ปีแล้ว ปีนี้คือเราทำจัดเทศมหาชาติ
ครับ อ๋อมีเทศมหาชาติ
ขึ้นที่วัดราชสิทธา
วันที่4หรือวันไหน
วันเดือนหน้าเนี่ยนะครับวันที่4วันที่5 เดือนหน้าเนี่ยนะครับที่วัดราชสิทธารามวัดพลับ
ครับ อ๋อก่อนใช่ไหมครับ
ก่อนเนี่ยครับจัดเทศมหาชาติขึ้นก็จะมีรายได้ผู้ทำบุญ
อ๋ออ๋อครับครับ
เราก็ประกาศไปว่าเราทำบุญเงินทำบุญได้แบ่งเป็น2ส่วน
อืม
สมาคมไม่เอาเลย
อืมๆ
ส่วนหนึ่งก็คือมอบวัดราชสิทธาเจ้าของสถานที่นะครับถวายจะบำรุงวัดนี้เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3และ4เมื่อทรงผนวดที่วัดพระแก้วแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ไปจำพรรษาที่นี่
มาจำพรรษา อ๋อครับครับ
ทั้งสอง พระมหากษัตริย์ไปจำพรรษาหรือสองพระองค์นะเพราะงั้นเป็นวัดที่สำคัญมาก
ครับ อืม
อีกรายได้อีกส่วนหนึ่งจะทำไมครับจะเอารายได้ส่วนหนึ่งนี้ส่งไปช่วยพัฒนาอาคารสุจินโน ที่โรงเรียนที่ โรงพยาบาลมหาราช
เชียงใหม่ใช่เปล่าครับ
ที่สวนดอกที่เชีย
อ๋อสวนดอกเชียงใหม่
งใหม่ครับคือตึกอาคารสุจินโนได้สร้าง
ครับ
มา 40 ปีแล้วมันก็ทรุดโทรมโดยลำดับ
ครับ ครับ ครับ
ตัวข้างนอกเนี่ยยังสวยงามแต่ข้างในท่อน้ำอะไรต่างๆมันก็ผุพังไปก็ต้องเปลี่ยน
ครับ ครับ อ๋อครับ
แล้วเราก็จะเอาเงินก้อนนี้ไปทำบุญเพราะฉะนั้นใครจะทำบุญกับเราเนี่ยได้บุญ2ต่อ
โอ้
แต่การได้ส่วน2ต่อคือช่วยสมาคมช่วยวัดแล้วช่วยโรงพยาบาล
ๆครับ ครับ
ช่วยโรงพยาบาลคือช่วยผู้ป่วย
ครับ
ให้เขาได้หายไข้ป่วยเจ็บป่วยนะครับ
ครับ หมายความว่าช่วยทั้งทางกายทางใจด้วย
ด้วยครับด้วยจะได้บุญ2ต่อ
<laughs> ครับแหมเสียดายเวลาหมดอยากจะให้ท่านนายกสมาคมฝากถึงท่านผู้ชมถึง กิจกรรมวันพ่อตัวอย่างแห่งชาติเชิญเลยครับ
ครับ เมื่อพูดถึงพ่อตัวอย่างชาติแต่ชายไทยทุกคนมีโอกาสครับท่านจะมีโอกาสได้ถูกคัดเลือกขึ้นเป็นพ่อตัวอย่างแห่งชาติเนี่ยด้วยการทำความดีทั้งปวงเพื่อประโยชน์ของแผ่นดินช่วยเหลือผู้อื่นด้วยจิตอาสาสมัครจะไปคิดว่าทำบุญแค่นี้จะได้อะไรตอบแทนขอให้คิดและมีความสุขที่ใจนะครับ สุขที่ใจที่ได้ช่วยผู้อื่นช่วยบ้านช่วยเมืองช่วยประเทศชาตินะครับก็จะเป็นเกิดประโยชน์ขึ้น ข้อที่2ที่สำคัญมากก็คือในยามนี้ที่โลกกำลังมีอะไรต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไป ในปัญญาประดิษฐ์ใน AI นะครับปัญญาประดิษฐ์หรือในสงครามที่กำลังมีอยู่เป็นบางจุดในโลกในขณะนี้นะครับเศรษฐกิจก็จะไม่ค่อยดี เราต้องให้ความสนใจกับบุตรหลานมากขึ้นให้ความช่วยเหลือเขามากขึ้น ด้วยการให้สติและให้ความรู้ปัญญาเขารู้จักไตร่ตรองคิดทำแต่สิ่งที่ดีเรื่องที่ดีที่งามบ้านเมืองของเราเป็นบ้านเมืองที่เจริญและมีอารยธรรมมานานแล้วเพราะฉะนั้นก็ จะไปคิดว่าคนอื่นเขาดีกว่าเราเก่งกว่าเราไม่ใช่ครับเราดีกว่าอื่นมากมายนักขอให้ภาคภูมิใจอันนี้แล้วก็ต้องคิดว่าบ้านเมืองของเราจะเป็นรัฐบาลใดก็ตามประเทศไทย ราชอาณาจักรไทยยังดำรงมาอยู่ได้700เกือบ800ปีนะครับก็ด้วยคนของเราด้วยคนไทยด้วยกันเนี่ยช่วยกันทำบ้านเมืองให้ดีคนที่ทำความเจริญรุ่งเรืองให้กับบ้านเมืองก็คือพ่อ ทั้งหลายที่นำมานำครอบครัวจะประกอบด้วยแม่และลูกเนี่ยครับที่ทำให้เจริญรุ่งเรืองก็ขอความกรุณาให้คุณพ่อได้ช่วยกันทนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์ของท่านเองและประโยชน์ของบ้านเมืองด้วยครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็ เป็นอีกมุมของความสวยงามซึ่งรายการคิดดีสังคมดีก็พยายามนำเสนอสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ให้กับสังคมเรียกว่าวันพ่อตัวอย่างก็เป็นสาระที่สำคัญพ่อก็เป็นรากฐานแผ่นดินวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกสมาคมพลเอกจรัล กุลวณิชที่มาเล่าถึงกิจกรรมดีๆกิจกรรมที่ทำทุกปีแล้วก็เป็น สัญลักษณ์ภาพที่สวยงามของประเทศขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสามารถติดตามสาระดีๆรายการดีๆ จาก TNN2 True Vision 784 แล้วก็ True ID Facebook Instagram แล้วก็ YouTube วันนี้ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สริน บ้านเดี่ยวแบรนด์ใหม่ จากสิงห์เอสเตท